สวัสดีค่ะ พบกับมานาอีกครั้งในช่อง Mind Meds ยาสำหรับความคิด วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อเรื่องที่ว่า The F Word Narcissist ชอบใช้ตำแหน่งในการควบคุมคนอื่น วันนี้เราก็จะมาลงรายละเอียดกันเรื่องว่า F word คืออะไรนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นให้ชิมกินสวัสดีทักทายคุณผู้ชมก่อนนะคะ ก็ไม่รู้น้องเขาจะยอมอยู่กันมานาบนตักอย่างนี้นานแค่ไหนนะ เพราะว่าปกติเขาจะไม่ค่อยชอบอยู่บนตักนะคะ โอเค เรามาเข้าเรื่องกันตรงว่า the F word ก็คือ family กับ friends ซึ่งเป็นคำที่ดีใช่ไหม เวลาที่เรานึกถึงคนในครอบครัวแล้วก็เพื่อนเนี่ย เราจะนึกถึงอะไรบ้างคะ ความรัก ความหวังดี คนที่คอย support คอยช่วยเหลือ คอยให้กำลังใจ คอยรับฟัง คอยเตือน คอยแนะนำอะไรทำนองนี้ใช่ไหม คือเรื่องดีๆต่างๆที่แบบว่าคนที่รักกันแคร์กันเขาจะทำนะคะ ทีนี้แน่นอนว่าเวลามานาพูดเรื่องดีแล้วเอามาพูดในช่อง Mind Meds เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องดีแน่นอนนะคะ เพราะว่า the F word ที่ว่าก็คือ family แล้วก็ friends นี่แหละ คือคำที่ narcissist ชอบเอามาใช้เป็นเครื่องมือในการบีบบังคับ ควบคุมหาผลประโยชน์ทำร้ายจิตใจคนที่ตกเป็นเหยื่อ คือโดยปกติเนี่ย narcissist เขาก็ทำแบบนี้อยู่แล้วนะ เพียงแต่ว่าถ้ามีตำแหน่งเป็น family หรือเป็น friends เนี่ยยิ่งส่งเสริมให้ narcissist ทำไม่ดีใส่เหยื่อได้มากกว่าคนที่ไม่ได้มีตำแหน่งเป็นอะไรกับเหยื่อนะคะ ทีนี้ตอนที่มานามาเขียนสคริปต์เรื่องนี้เนี่ย มานาก็ลอง Google Search ดูนะว่ามีใครคนอื่นบ้างไหมที่เขาพูดถึงเรื่อง narcissist กับ the F word เนี่ย มีนะคะหนังสือที่ว่าเนี่ยก็ชื่อ Family and Friends The F Word Will You Every Time ขอไม่พูดคำนั้นแล้วกัน <laughs> เขียนโดยนักเขียนนะคะ ชื่อว่า Candy Licker นะ น่าจะเป็นนามปากกามากกว่านะ ไม่น่าจะใช่ชื่อคนจริงๆนะคะ มานาไม่ได้ซื้อหนังสือมาอ่านนะ แต่ว่าอ่านคำอธิบายสั้นๆว่าหนังสือนี้เกี่ยวกับอะไรนะ เขาเขียนว่าครอบครัวและเพื่อนควรเป็นเสมือนสิ่งที่คอยยึดเราไว้ในตอนที่เราฝ่าฟันพายุแห่งชีวิต แต่มันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าว่าครอบครัวและเพื่อนเป็นแค่คำที่ใช้เรียกคนเหล่านั้น โอเค goodbye โอ้ย <laughs> ครอบครัวและเพื่อนสามารถแอบเก็บความลับจากเราและโกหกใส่หน้าเรา คนเหล่านี้เป็นคนที่เรารักแต่พวกเขาไม่ได้รักเรากลับ The F word ที่ว่าเนี่ยมีอำนาจที่จะทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่เราหยิบจับ พวกเขาจะใช้คำว่า family and friends นี้ในการกักขังหน่วงเหนี่ยวเราไว้ ด้วยความรักที่จอมปลอม และคำเรียกร้องที่จะเอาสิ่งต่างๆจากเรา The F word will You every time และเมื่อไหร่ที่พวกเขาจะหยุด เมื่อไหร่ที่เราจะปล่อยพวกเขาไป และเรียนรู้บทเรียนอันล้ำค่าเสียทีว่า ครอบครัวและเพื่อนไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต อันนี้ขอบอกไว้ก่อนนะคะว่าถึงแม้ผู้เขียนเขาจะไม่ได้เรียก family and friends ว่าเป็น narcissist แต่เราก็พอจะเข้าใจได้ว่าเขาหมายถึงอย่างน้อยๆ ก็ต้องเป็นคน toxic นะคะ แล้วก็เมื่อกี้ที่มานาอ่านให้ฟังนี่คือมานาแปลจากภาษาอังกฤษมานะเพราะหนังสือเล่มนี้เขาเขียนเป็นภาษาอังกฤษนะ ในคำอธิบายถึงหนังสือเรื่องนี้เนี่ยเขาก็มีอีกประโยคนึงที่เขาเขียนในเว็บไซต์นะคะเขาเขียนว่า As seasons change, so does people. Some bonds are meant to be broken. แปลเป็นไทยว่าเมื่อฤดูเปลี่ยนคนก็เปลี่ยน ความสัมพันธ์บางอย่างมันก็สมควรที่จะแตกหัก อันนี้มานาชอบประโยคนี้ที่เขาเขียนนะ ก็เลยเอามาเล่าให้ฟังนะ แล้วก็มานาอาจจะแปลเป็นไทยได้ไม่ดีเท่าไหร่นะคะ ถ้าใครแปลได้ดีกว่านี้รบกวนเขียนในคอมเมนต์ให้คุณผู้ชมท่านอื่นอ่านด้วยนะคะ โอเค ต่อมาว่าตามความคิดเห็นของมานานะ Narcissist ที่อยู่ในตำแหน่ง Family เนี่ยสามารถบีบบังคับเหยื่อได้มากกว่า Narcissist ที่อยู่ในตำแหน่ง Friends ก็คือเป็นเพื่อนกันเนี่ยเรายังพอที่จะเลิกคบกันได้ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนในครอบครัวเนี่ยมันจะเลิกคบกันยังไงใช่ไหมคะ สิ่งที่ Narcissist ชอบงัดเอามาใช้โดยเฉพาะถ้าเขามีตำแหน่งเป็นคนในครอบครัวตามความคิดเห็นของมานานะ ก็คือ guilt tripping แปลเป็นไทยว่าการทำให้รู้สึกผิด โดย Narcissist เนี่ยมักจะมีคำพูดว่า but I am your mother, but I am your family, but I am your sister อะไรก็ว่าไปตำแหน่งที่เขามีเขาจะต้องใช้คำว่า but I am you แล้วก็จุดๆๆไปเติมช่องว่างกันเอาเอง ขึ้นอยู่กับว่าเขาตำแหน่งเป็นอะไรกับเรานะ ถ้าเป็นภาษาไทยนะคะ ก็คงเช่น แต่ฉันเป็นแม่แกนะ แต่ฉันเป็นพ่อแกนะ อะไรก็ว่าไปนะคะ ตามตำแหน่งอีกเช่นกันนะ แล้วก็มักจะตามมาด้วยสิ่งที่เขาอยากจะบีบบังคับเอาจากเรา เช่น แต่ฉันเป็นแม่แกนะ แกก็ต้องทำตามในสิ่งที่ฉันบอกสิ แต่ฉันเป็นน้องนะ เธอเป็นพี่เธอก็ต้องช่วยเหลือฉันสิ แต่ฉันเป็นพ่อนะ แกเป็นลูกแกจะปล่อยให้พ่อแกเดือดร้อนอย่างนั้นหรอ เนี่ยคือเราจะเห็นได้ว่าเขาจะเอาตำแหน่งขึ้นมา พูดเพื่อให้รู้สึกผิด แล้วก็บีบบังคับให้เราให้ในสิ่งที่เขาต้องการนะคะ ซึ่งถ้า เอาจริงๆเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่น้องเป็นญาติเป็นใครหรือเป็นเพื่อนก็เถอะ ถ้าว่าเป็นคนที่รักและหวังดีกับเราเนี่ย อันนี้มานาเห็นด้วยว่าเราควรจะช่วยเหลือเขา เราควรที่จะทำตามสิ่งที่เขาอยากได้ใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่ามันไม่เดือดร้อนเราจนเกินไปอะไรอย่างนี้ หรือว่ามันสมเหตุสมผลสมควรอะไรก็ว่าไป หรือเขาอยากจะให้เราฟังเขา อยากจะให้เราเชื่อเขา ถ้าเขาเป็นคนอย่างที่บอกเป็นคนดี เป็นคนรักและหวังดีกับเรา โอเคเต็มที่ อยากจะขอให้ช่วยอะไรเต็มที่ แต่พอดีว่าคนที่เราพูดถึงกันอยู่เนี่ย คือคนที่เป็น narcissist หรือว่าอย่างน้อยก็เป็นคน toxic ใช่ไหมคะ คือเป็นคนที่ไม่หวังดี เป็นคนที่มีแต่จะทำร้าย มีแต่จะหาผลประโยชน์จากเรา มีแต่จะเบียดเบียนเรา แน่นอนว่าพอถึงจุดที่เรารู้สึกว่าเราลังเลไม่อยากจะให้ไม่อยากจะช่วยไม่อยากจะฟังเขาไม่อยากจะทำตามเขา อะไรก็แล้วแต่ที่เขาพยายามจะบีบบังคับเอาจากเราเนี่ยนั่นก็เป็นเพราะว่าเราโดนกระทำมาเยอะมากจนเรารับไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว มาวันนี้เราถึงได้ไม่อยากจะยอมทำตามแล้วใช่ไหมคะไม่ใช่ว่าเราไม่มีเหตุผลเขาพูดอะไรมาปุ๊บเราปฏิเสธเลยเราขัดขวางเลยเราไม่เห็นด้วยเลยมันก็ไม่ใช่คือมัน กว่าเราจะมาถึงจุดที่เรามาคุยกันถึงเนี่ยเราผ่านเรื่องแบบนี้มาไม่รู้จนเท่าไหร่จนเท่าไหร่จนเราบอกว่า ทนไม่ไหวอีกแล้วอ่ะให้มันเกิดขึ้นไม่ได้อีกแล้วจริงไหมคะ เพราะฉะนั้นพอถึงจุดนี้เราก็เลยปฏิเสธกลับไปแล้วก็แน่นอนว่าต้องเกิดผลเสียตามมาจะทะเลาะกันจะ อาละวาดกันลั่นบ้านจะถึงขั้นขู่ตัด ญาติพี่น้องตัดพ่อแม่ลูกอะไรก็ว่าไปอันนี้คือแล้วแต่กรณีแต่ว่าเนี่ยมันก็มักจะเป็นแบบนี้คือ งัดเอาตำแหน่งขึ้นมาพูดให้เรารู้สึกผิดนะประมาณนี้ อีกอย่างที่ถ้าว่า นาร์ซิสซิสต์เป็นคนในครอบครัวแล้วเขาจะงัดเอามาใช้บีบบังคับเหยื่อได้มากกว่า นาร์ซิสซิสต์ที่ในตำแหน่งอื่นหรือตำแหน่งเพื่อนก็คือการทวงบุญคุณ คือ นาร์ซิสซิสต์ที่เป็นเพื่อนเนี่ยก็ทวงบุญคุณได้นะคะแต่ว่า มันขึ้นอยู่กับว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาเคยช่วยเหลืออะไรเราหรือเปล่าหรือว่าเคยทำอะไรดีๆให้เราหรือว่าถึงแม้ว่าไม่เคยช่วยไม่เคยอะไรแต่บางทีเราแบบมีประสบการณ์ดีๆกับเขาอะเราเคย ใช้ช่วงเวลาเรียนมหาลัยด้วยกันมาหรือเราเคยทำงานร่วมกันมาเราเคยไปซัมเมอร์อะไรกันมาไปทริปไหนกันมาคือมันมีช่วงเวลาดีๆอะไรอย่างเงี้ยบางทีแค่นี้เขาก็เอามาทวงบุญคุณเราได้นะว่าเราก็เคยแบบว่าผ่านอะไรมาด้วยกันนะอะไรอย่างเงี้ยทำไมวันนี้เธอไม่ยอมช่วยเราหรืออะไรก็ว่าไปแต่ถ้า นาร์ซิสซิสต์เป็นคนในครอบครัวแล้วมันก็มีโอกาสมากกว่าที่เขาจะทวงบุญคุณเราเพราะว่าคนในครอบครัวใช้เวลาอยู่กับเรานานกว่าใช่ไหมคะหรือเขาถึงขั้นบอกว่าเป็นคนที่เลี้ยงดูเรามาเคยทำอะไรให้เราตอนที่เราเป็นเด็กอะไรอย่างนี้หรือแม้กระทั่งตอนที่เป็นผู้ใหญ่แล้วก็ตามนะคือ นาร์ซิสซิสต์บางคนเป็นคนในครอบครัวเขาก็เคยอาจจะแบบมีส่วนช่วยเราอะไรบางอย่างหรือว่ามีผล อะไรบางอย่างกับการใช้ชีวิตของเราประมาณนี้ เอาเป็นว่า นาร์ซิสซิสต์เนี่ยก็สามารถที่จะเอาสิ่งเหล่านี้มาทวงบุญคุณแล้วก็จะบีบบังคับให้คนที่ตกเป็นเหยื่อต้องทำตามได้นะคะ ประเด็นหลักที่ทำให้มานาอยากจะมาพูดคุยกับคุณผู้ชมในเรื่อง the F word ในวันนี้เนี่ยก็คือว่า ตามความคิดเห็นของมานานะ มานามองง่ายๆแบบนี้เลยนะคะว่าเวลาเรานึกถึงคำว่าคนในครอบครัวแล้วก็คำว่าเพื่อนแล้วเนี่ย มานามีคอนเซปต์คร่าวๆว่าคนในครอบครัวและเพื่อนจะต้องมีคุณสมบัติทำนองนี้คือรักเราหวังดีกับเราไม่แข่งขันกับเราไม่อิจฉาริษยาเราไม่โกหกเราอะไรประมาณนี้คุณผู้ชมคงนึกออกนะว่ามันทำนองนี้นะคะ และทีนี้ถ้าว่าคนที่อยู่ในตำแหน่ง the F word ที่ว่าจะเป็น family หรือ friend ก็แล้วแต่เนี่ย ถ้าเขาไม่มีคุณสมบัติตรงตามที่เรานิยามเอาไว้ก็แสดงว่าเขาไม่ควรอยู่ในตำแหน่งนั้นพูดง่ายๆก็คือเหมือนกับเวลาเราสมัครงานนะหรือใครก็ได้สมัครงานยกตัวอย่างเช่นตำแหน่งเชฟก็ควรจะต้องทำอาหารเป็นใช่ไหมคะเพราะว่านั่นคือหน้าที่ของเชฟใช่ไหม ถ้าทำอาหารไม่เป็นหรือทำอาหารได้ไม่ดีก็ไม่ควรจะเป็นเชฟไม่ควรจะได้งานเชฟใช่ไหมคะ ถ้าสมัครงานเป็นตำแหน่ง manager เป็นผู้จัดการอะไรอย่างนี้ แล้วบริหารลูกทีมไม่เป็นบริหารโปรเจกต์ไม่เป็น ก็ไม่ควรที่จะได้ตำแหน่งงานเป็น manager จริงปะคะ อันนี้แล้วแต่นะว่าคุณผู้ชมจะเห็นด้วยกับมานาหรือว่าคิดไม่เหมือนกันยังไงก็ได้เลยนะคะ ไม่ได้จะบอกว่าต้องคิดแบบนี้ทุกคนถึงจะถูกต้องไม่ใช่นะ แต่มานามองอย่างนี้จริงๆ มองง่ายๆว่า ครอบครัวคนในครอบครัวที่ว่าเราจะเรียกเขาเป็นคนในครอบครัวเนี่ยควรจะเป็นยังไง คนที่จะเป็นเพื่อนเราควรจะมีคุณสมบัติยังไง แล้วถ้าเขาไม่ตรงตามนั้น เราก็ไม่ควรจะมอบตำแหน่งนั้นให้เขา เพราะว่า มานามองว่าชีวิตคนปกติและชีวิตมานาเองก็เถอะ มันก็มีดราม่าประจำวันเยอะพออยู่แล้วนะคะ ถ้าจะมามีตำแหน่งเป็น Family หรือเป็น Friends คือมี F word ขึ้นมาแล้วจะมาสร้างดราม่าเพิ่มเนี่ยไม่เอาดีกว่านะ แสดงว่าคนเหล่านี้ไม่ได้มีคุณสมบัติที่เหมาะสมนะคะ ที่จะมาตำแหน่ง F word อย่างที่บอกนะ อันนี้แถมนิดนึงนะคะว่ามานาไปดูคำคมอะไรอย่างเงี้ยในอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปเจอที่มานาชอบนะ เขาพูดว่า You are allowed to terminate your relationship with toxic family members. You are allowed to walk away from people who hurt you. You don't owe anyone an explanation for taking care of yourself. แปลเป็นไทยว่า เราได้รับอนุญาตให้ยุติความสัมพันธ์กับสมาชิกในครอบครัวที่เป็นพิษเราได้ เราได้รับอนุญาตให้เดินออกไปจากคนที่ทำร้ายเราได้ เราไม่ได้ติดค้างคำอธิบายใดๆกับใครว่าทำไมเราถึงเลือกที่จะหันมาดูแลตัวเองก่อน อันนี้คือ ที่มานึกถึงคำประโยคนี้คำคมเนี้ยก็เพราะว่าที่ผ่านมามานาก็คุยกับหลายๆคนนะคะ ที่ติดต่อมาคุยกับมานานะแล้วก็ มักจะ รู้สึกผิดอะไรเงี้ยหรือว่ารู้สึกเหมือนสับสนกับตัวเองว่าจะ go no contact ดีไหมหรือบางคน go no contact ไปแล้วแต่ก็ยังรู้สึกผิดยังรู้สึกสับสนอยู่ อันนี้คือฝากเอาไว้ให้คุณผู้ชมเหล่านี้นะคะ ทราบว่าคุณได้รับอนุญาตให้เดินออกจากคนที่ toxic คนที่ทำร้ายคุณคนที่ไม่หวังดีกับคุณนะคะ คุณได้รับอนุญาตที่จะเลือกหันมาดูแลตัวเองก่อน ก่อนที่มันจะสายเกินไปแล้วคุณก็ถึงขั้นแบบว่าป่วยเป็น ซึมเศร้าหรือเป็นอะไรที่หนักกว่านั้น เพราะว่าคนเหล่านี้เอาปัญหาเอาดราม่ามาให้ไม่หยุดไม่หย่อนทำร้ายจิตใจคุณทำร้ายร่างกายด้วยนะบางคน โดยไม่หยุดหย่อนมันไม่ใช่นะคะ คุณมีสิทธิ์ที่จะ พักคนเหล่านั้นไว้ ถ้าว่าไม่ทิ้งไปเลยนะ ทิ้งไปเลยได้ก็ดี แต่ถ้าทิ้งไม่ได้เลยทันทีก็พักเอาไว้ก่อน แล้วหันกลับมาดูแลตัวเองนะคะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย เราทุกคนก็มีแค่ตัวเองเนี่ยแหละนะ ที่จะอยู่กับเราไปจนวันตายนะคะ เราก็ต้อง take care ดูแลตัวเราก่อน เพราะว่าถ้าเราไม่มีเรามันก็ไม่มีอะไรอย่างอื่นเลยทั้งสิ้นนะ ประมาณนี้นะ โอเค มานาเล่ามายืดยาวแล้วนะคะกับคำว่า F word แล้วก็มานาคิดยังไงกับเรื่องนี้นะ อีกเรื่องที่มานาอยากจะเหมือนทิ้งท้ายแอบแถมเอาไว้นิดนึงนะคะ มานาจะมาไว้ฟังก็คือว่า มานาเนี่ยทำช่อง Mind Meds มาตั้งแต่ปี 2021 เดือน January นะ เดือนมกราตอนนี้ก็คือ 4 ปีกว่าแล้วใช่ไหมคะ ก็ถือว่าพูดที่ผ่านมาเนี่ยพูดแต่เรื่องลบๆมา 4 ปีกว่า ในช่อง Mind Meds นะ คือเข้าใจว่าเรื่องที่มานาพูดเนี่ยมันเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมหลายๆคน และมันเป็นประโยชน์กับตัวมานาเองด้วยนะ เพราะบางทีไม่ใช่บางทีหรอกหลายๆทีที่แบบว่า มานา นั่งเขียนสคริปต์หรืออะไรอย่างเงี้ยหรือแม้กระทั่งแบบไม่ต้องเขียนสคริปต์แต่แค่คิดว่าจะพูดอะไรและพูดยังไงคุณผู้ชมเนี่ยมันก็เหมือนเป็นการทบทวนความคิดความอ่านความเข้าใจหรือไปหาความรู้เพิ่มเติมทำให้มานาตกตะกอนในหลายๆเรื่องนะคะก็คือเหมือนฮีลตัวเองด้วยฮีลคุณผู้ชมด้วยก็win-win กันไปใช่ไหม แต่ถ้ามองโดยรวมแล้วเนี่ยถือว่ามานาพูดแต่เรื่องลบๆมา4ปีกว่านะคะมานาก็เลยรู้สึกช่วงปลายปีที่แล้วรู้สึกว่าแบบ ขออะไรบวกๆเข้ามาในชีวิตบ้างได้ไหม <laughs> เพราะว่า งานที่ทำก็ค่อนข้างเครียดนะ เรื่องคุณผู้ชมถ้าติดตามดูช่อง Mind Meds มานาก็จะรู้มานาย้ายบ้านหลายทีนะคะ แล้วก็แต่ละทีก็มีดราม่าอะไรประมาณนี้ โดยเฉพาะล่าสุดย้ายบ้านล่าสุดเนี่ย ก็มีดราม่ากับทั้งบ้านเก่าที่เราย้ายออกมารวมไปถึงบ้านใหม่ที่เราย้ายเข้าด้วยประมาณนี้ นั่นแหละเอาเป็นว่าชีวิตก็มีเรื่องวุ่นวายที่แบบว่าลบเยอะพอแล้ว แล้วยังมาพูดเรื่องลบๆอีกนะคะ <laughs> อัดคลิปมา4ปีกว่า มานาก็เลยตั้งใจตอน New Year นะคะ ตอนช่วงต้นปีนี้มี New Year Resolution กับเขานะ แล้วก็เลือกหนึ่งในนั้นนะ ที่ตั้งใจว่าอยากจะทำปีนี้ก็คือว่าขอทำอะไรที่มันแบบว่าเนื้อหาบวกๆบ้างเถอะประมาณนี้ มานาก็นั่งคิดนอนคิดนะคะ แล้วสุดท้ายก็เลยแอบไปเปิดช่อง YouTube อีกช่องหนึ่งนะ ชื่อว่า Hungry Apron นะคะ ถ้าใครอยากจะไปดูคลิปที่มีคอนเทนต์แบบว่าบวกๆ ดูแล้วชิลๆสบายใจสบายตาสบายหู ดูแล้วเพลินๆเนี่ยแนะนำนะคะ แล้วก็ถ้าใครที่เป็นคนชอบทำอาหารก็ยิ่งแนะนำนะ เพราะว่าช่องของมานาก็เกี่ยวข้องกับการทำอาหารซะส่วนใหญ่นะ แล้วก็ แน่นอนว่าถ้าใครชอบแมวหรือว่าเป็นทาสแมวอย่างมานานะคะ แนะนำเลยว่าตามไปดูน้องชิมกินได้นะ เพราะว่ามานาก็แอบแทรกน้องเข้าไปในบางคลิปนะคะ หรือบางทีก็ให้เป็นดาราฉายเดี่ยวเลยนะในบางคลิปนะ แล้วแต่เนื้อหาที่วันนั้นนึกอยากจะทำนะคะ โอเค ถ้า มานามีเรื่องที่จะมาพูดต่อ ซึ่งแน่นอนว่าเรายังมีเรื่องพูดต่อในเรื่อง Mind Meds ในช่อง Mind Meds นะมานาไม่ได้จะหายไปไหนเพียงแต่ว่าในช่วงระหว่างที่มานาอัดคลิปแล้วทำช่อง Mind Meds เนี่ย มานาก็แทรกคลิปของHungry Apron นะคะ ถ้าใครคิดถึงมานาในระหว่างนั้นนะ จะตามไปดูช่องนั้นได้ก็จะขอบคุณมากเลยนะคะ โอเค ขอบคุณที่รับชมกันในวันนี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ